Hi guys, welcome to my channel. วันนี้ก็พบกับบาโกะอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้บาโกะก็เหมือนเดิมมา reaction ALIE BLACKCOBRA นะจ๊ะ ก็คือหรือพี่ตูนที่เรารู้จักกันนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งเพลงนี้เราเคยฟังมาแล้วใน YouTube นะจ๊ะ ชื่อเพลงว่า ช็อตฟีล เนาะ เดี๋ยวเราจะมา reaction M V อีกครั้งเนาะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ก็ฝากกดไลค์กด subscribe บาโกะด้วยนะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยจ้า มั่ว
ก็รู้จะเป็นไงเธอไม่ตามใจและไม่ ง้ออารมณ์ก็คงยากกินข้าวเราไม่รอเธอน่ะงออย่างงอนเหลือเกิ
เฮ้ยโทนสีคือแบบ มันเป็นนางมากๆอะแกโทนสีคือแบบมันเป็นนางมากๆแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะแบบออกพังๆอะเป็นแบบสไตล์นางเลย
น ฉันเชื่อเป็นวันวันอยากให้เธอเข้าใจ ฉันเองก็แล้วกัน ชักช้าให้รอนานเธอก็งอนก็งอแล้วกัน โอ้เธออย่าทำเหมือนฉันเป็นอากาศเธอก็เห็นว่าฉันปากแจ๋วมากเธอเธอรักช่วยตามใจให้มากมากโอ้เธอโอ้เธอโอ้เธอแค่ปล่อยฉันฟิลไม่งั้นจะฟิลขาด แค่ตามใจไม่เห็นยาก ถ้าหัวเราะจะลำบากชัดมาช็อตกลับได้เป็นล้านโมอย่าช็อตฟิลแกก็รู้
อ่าอันนี้ เฮ้ยแกเนื้อเพลงดีอ่ะ เนื้อเพลงดีมากเลยนะ ดีมาก
ว่าฉันบ้า จะขี้งอนก็รักมากแค่ช่วยเอาใจสักนิดบ้างเลิกช็อตกันอยากให้ฉันไว้เป็นแฟนห้ามเธอคุยกับใครต้องเข้าใจว่าฉันห่วงรักเธอมากมากชักหาเรารอนานก็ระวังฉันวีนละกัน
วิ่ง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 
ขี้งอนเอาใจชอบวุ่นวายไม่ลาฉันให้เธอก็แล้วกัน หาเรื่องได้ทุกวันแค่ต้องทนเพื่อฉันก็พอ โอ้เธออย่าทำเหมือนฉันเป็นอากาศเธอก็เห็นว่าฉันปากแจ๋วมากเธอเธอรักช่วยตามใจ
เฮ้ยแกจริงๆมันเป็น เอ็ม วี ที่ลงตัวมากเลยนะเนื้อเพลงก็ดีแล้วก็แบบ เอ็ม วี ก็ดีสื่อออกมาได้แบบเป๊ะๆเลยแต่ ทำไมมันไม่แบบดังกว่านี้เนาะ แต่จะบอกว่ามันดีมากสำหรับสำหรับฉันนะสำหรับตัวฉันนะฉันว่ามันดีมากแล้วก็การทำสีทำอะไรอย่างเงี้ยดีมาก
มากโอ้เธอโอ้เธอโอ้เธอแค่ปล่อยฉัน
ชอบ
ฟิลไม่งั้นจะฟิลขาด
feel เป็น ที่ feel ค่ะ
แค่ตามใจไม่เห็นยาก ถ้าหัวเราะจะลำบากชัดมาช็อตกลับได้เป็นล้านโมอย่าช็อตฟิลแกก็รู้ว่าฉันบ้า
ทำดีมาก
จะขี้งอนก็รักมากแค่ช่วยเอาใจสักนิดบ้างเลิกช็อตกันอยากมีฉันไว้เป็นแฟน โอ้ ฉันก็รักแกมากจะตายค่ะวันที่ฉันมีน้ำตาแค่อยากมีเธออยู่ไม่ห่างปลอบใจไม่ช็อตกัน และก็รู้ว่าเธอต้องทนเท่าไรแค่อยากชิดในดวงใจของเธอนั้นไม่เปลี่ยนไปมีแค่ฉันเป็นคนเดิม
เป็นคุณเด้อ
แกปอนอย่าช็อต feel ไม่งั้นจะฟิลขาดแค่ตามใจไม่เห็นยากแต่หัวเราะจะลำบากช็อตมาช็อตกลับได้เป็นล้านโวลต์แค่ช็อต
เฮ้ยแกมันมี moment ที่เยอะมากๆอ่ะฉันชอบอ่ะ ชอบ
แกก็รู้ว่าฉันบ้า จะขี้งอนก็รักมากแค่ช่วยเอาใจสักนิดบ้างเลิกช็อตกันอยากมีฉันไว้เป็นแฟนเลิกช็อตกันอยากมีฉันไว้เป็นแฟนเลิกช็อตกันเพราะฉันน่ารักเธอนะ
I love เอาล่ะทุกคนฉันอยากจะบอกว่า M V ช็อตฟีล ของ ALIE BLACKCOBRA มันออกมาได้ดีมากๆ มันหลาย movement มันหลายซีน มันแบบ มันเหมือน M V ของ production เพลงใหญ่ๆ ของต่างประเทศเลยนะ ที่แบบเขาทำออกเป็นเพลงจริงๆอ่ะ แล้วก็เนื้อเพลงสำหรับฉันนะฉันถือว่ามันเพราะแล้วมันเพราะมากๆแล้ว M V ก็คือสุดๆแล้ว แล้วอยากให้แบบดังกว่านี้เนาะถ้าแบบมียอดวิวเยอะๆกว่านี้นี่จะภูมิใจแทนนางมากเลย คือดูแล้วนางน่าจะทุ่มเทมากๆกับการทำ M V นี้ เพราะว่าดูจากการทำ M V หลาย movement มันต้องถ่ายหลายซีนหลาย movement จริงๆอะเนาะส่วนตัวนี้คือชอบมาก เนื้อเพลงให้สิบเต็มร้อยส่วน M V ก็ให้สิบเต็มร้อยก็คือว่าแบบซูเปอร์มากๆ โอเค ถ้าผิดพลาดประการใดบาโกต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe บาโกด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย